ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับและผู้ติดตามทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามช่องศรเทพหวยแม่นๆนะครับ ครับก่อนอื่นนะครับคนที่เข้ามาใหม่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม พร้อมกดรูปกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาด ในคลิปต่อๆไปนะครับที่จะนำข้อมูลและแนวทาง ดีๆนะครับมาให้ท่านได้รับชมกันนะครับ ครับก็ อันนี้ก็เป็นช่องทางหนึ่งนะครับที่จะ ติดต่อนะครับ ข้อมูล ตัวเลขนะครับ ของหวยนะครับงวดต่างๆนะครับ ครับก็อยู่ในช่องนี้นะครับ Facebook นะครับก็กดไปที่รูป แว่นนะครับแล้วก็เขียนตามนี้เลยครับอาจารย์ปรีชาอาจารย์ศรเทพหวยแม่นๆนะครับก็เป็นกลุ่มส่วนตัวนะครับ ครับก็ มาดูของท่านแรกกันเลยดีกว่านะครับ ครับท่านแรกนะครับก็เป็นของ แอดศรเทพนะครับแอดศรเทพงวดที่ผ่านมาก็หลุดนะครับงวดก่อนหน้านั้นก็เข้าอยู่นะครับครับก็มาดูของงวดนี้กันนะครับงวดประจำวันที่1สิงหาคมนะครับก็ให้เลขมานะครับ3ตัวก็มี8 4 5 9 5 6 5 4 2 2ตัวนะครับที่ให้มาก็มี4 5 5 6 5 2 4 2 9 5 9 6 6 2 8 4นะครับ ครับ ก็ มาดูต่อกันเลยนะครับก็เป็นของ หวยรัฐนะครับหวยรัฐ ครับก็งวดที่ผ่านมาก็ให้เข้ามานะครับ บนล่างนะครับก็ให้มานะครับ5 5 3นะครับก็ออกข้างล่างนะครับ5 3ครับแล้วก็ให้8 6มานะครับก็ออกข้างบนนะครับ8 6นะครับตรงๆเลยนะครับ ครับก็อันนี้ก็ให้จริงถูกจริงนะครับก็นำเสนอท่านได้รับชมกันครับก็ตามให้อยู่นะครับ ครับแล้วก็ยังมีนะครับงวดประจำวันที่1กรกฎาคมก็ให้เข้ามานะครับ85นะครับก็ออกข้างบนนะครับ58นะครับ ครับก็เข้ามา2งวดติดแล้วนะครับ ครับก่อนหน้านั้นก็เข้ามา2งวดติดแล้วก็เว้นเป็นงวดหนึ่งนี่ก็เข้ามา2งวดติดอีกนะครับ ครับก็มาดูงวดนี้กันนะครับงวดประจำวันที่1สิงหาคมนะครับ หวยรัฐนะครับก็ให้มานะครับ บนล่างนะครับ ก็ไม่ทราบนะครับว่าเป็นบนล่างรวมกันหรือบนส่วนบนล่างส่วนล่างนะครับ ครับก็เลขที่ให้มาดีกว่านะครับก็มี5 6 9 7 8 4 5 2 7 4 7 5 2 6 5 4 3 2 6 4 7 2 9 8นะครับ ครับอันนี้ก็ให้จริงถูกจริงนะครับก็ตามอยู่ให้อยู่ทุกวันเลยนะครับ ครับก็มาดูต่อกันเลยนะครับก็เป็นของแอดแมงปอนะครับแอดแมงปอก็งวดที่ผ่านมาก็ให้เข้ามานะครับ โต๊ดนะครับ3ตัวบนนะครับให้628นะครับก็ออก286นะครับ แล้วก็ให้ล่างบนล่างมานะครับ2ตัวบนล่างก็ให้68นะครับก็ออก86นะครับ ครับอันนี้ก็ให้จริงถูกจริงนะครับก็นำเสนอท่านได้รับชมกันไปแล้วครับงวดที่ผ่านมา ครับก็ไปดูของงวดนี้กันนะครับงวดประจำวันที่1สิงหาคมนะครับ ครับก็ให้เล่มนะครับบนนะครับ3ตัว ก็มี591 391 185 175 795 618นะครับ ครับแล้วก็2ตัวนะครับแจ้งว่าบนล่างนะครับก็มี91 95 85 75 18 54 14 15นะครับ ครับ อันนี้ก็ให้จริงถูกจริงนะครับก็ลงให้อยู่นะครับงวดที่ผ่านมา ครับก็มาดูต่อกันเลยนะครับก็เป็นของอาจารย์พีนะครับอาจารย์พีบนล่างนะครับ ครับแยกบนล่างนะครับครับก็งวดที่ผ่านมาก็ให้ไม่เข้านะครับก็ก่อนหน้านั้นก็ให้เข้ามา4งวดติดเลยนะครับ ก็ให้เข้าให้ล่างออกบนให้บนออกล่างนะครับงวดประจำวันที่1นะครับกรกฎาคมก็ให้ล่างนะครับ83ก็ออกข้างล่างนะครับ ให้38ก็ออก83ล่างนะครับแต่งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ ครับก็มาดูของงวดนี้กันนะครับงวดประจำวันที่1งวดประจำวันที่1สิงหาคมนะครับ ครับก็ให้เลขมานะครับ บนนะครับก็มี2 2 4 2 9 8 4 8 9ล่างนะครับ40 42 46 48นะครับ ครับอันนี้ก็ให้จริงถูกจริงนะครับแต่งวดที่ผ่านมาก็หลุดนะครับไม่เข้านะครับ ครับก็มาดู ต่อกันเลยนะครับก็เป็นของ พ่อพระ ลูกพระพิฆเนศนะครับ ลูกพระพิฆเนศ ครับก็ให้เลขมาครับ3ตัวนะครับก็มี8 4 2 7 6 4 4 6 1 8 4 7นะครับ2ตัวที่ให้มาก็มี7 6 8 7 2 4 4 7 6 1นะครับงวดที่ผ่านมาก็หลุดนะครับไม่เข้านะครับ ครับก่อนหน้านั้นก็เข้าอยู่นะครับ ครับก็มาดูต่อกันเลยนะครับเป็นของ เลขมหาเฮงนะครับ ครับก็ให้เลขมานะครับงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้ามานะครับ53นะครับ ก็ออกข้างล่างนะครับตรงๆเลยนะครับ53นะครับให้แค่2ชุดเองนะครับ ครับอันนี้ก็ให้จริงถูกจริงนะครับก็ลงให้อยู่นะครับนำเสนอท่านได้รับชมกันมาแล้วครับ ครับงวดที่ผ่านมาครับก็มาดูงวดประจำวันที่1สิงหาคมนะครับก็ให้เลขมานะครับ2ตัวนะครับก็มี24กับ79นะครับ24กับ79ก็ให้มาแค่2ชุดเองนะครับ ครับก็มาต่อกันเลยนะครับก็เป็นของเลขจากใบหลังเรียงเบอร์นะครับบุเรงนองผู้ชนะ10ทิศนะครับ ครับก็ให้เลขมานะครับเด่น7นะครับ2ตัวก็มี71 72 73 74นะครับ ครับก็มาดูต่อกันเลยนะครับเป็นของพระศิวลีอยู่ที่ไหนนะครับมีลาภอยู่ที่นั่นนะครับ ก็ให้เลขมานะครับเด่น3นะครับ2ตัวนะครับที่ให้มาก็มี34 35 36 37 38 39นะครับงวดที่ผ่านมาก็หลุดนะครับไม่เข้านะครับ ก่อนหน้านั้นก็เข้าอยู่นะครับ ครับก็มาดูต่อกันเลยนะครับก็ เป็นเลขเด็ดเขาฉกรรจ์นะครับเลขเด็ดเขาฉกรรจ์ก็ให้เลขมานะครับ ก็มีเด่น8นะครับเด่น8 2ตัวนะครับที่ให้มานะครับก็มี82 83 84 85นะครับ แล้วก็เด่น5นะครับก็มี82เด่น5นะครับก็มี52 53 54 56นะครับ ครับก็มาต่อกันที่มหาแดง และอาจารย์ลักษณ์นะครับก็ ให้เลขมาครับเด่น8 2ตัวนะครับที่ให้มาก็มี8 8 1 8 2 8 3 8 4นะครับ ครับก็มาดูต่อกันเลยนะครับก็เป็นเลขจากใบหลังเรียงเบอร์นะครับ ครับก็3 4ชุดนี้ครับก็เป็นเลขจากใบหลังเรียงเบอร์นะครับ ครับกองงวดที่ผ่านมานะครับก็ให้มานะครับ53นะครับ ครับก็ออกข้างล่างนะครับตรงๆเลยนะครับ53นะครับ ครับก็ อันนี้ก็ให้จริงถูกจริงนะครับก็แต่ก็ไม่ได้ลงไว้ให้นะครับ ครับก็แคปหน้าจอไว้อยู่ด้วยนะครับแต่ก็ไม่ได้ลงไว้ให้นะครับ ครับก็มาดูของงวดนี้กันนะครับ1สิงหาคมนะครับก็ให้เลขมาครับเทคนิคพิชิตล้านนะครับ ก็ให้เลขเด่น5 2ตัวนะครับที่ให้มาก็มี54 58นะครับ ครับก็ อันนี้ก็ให้จริงถูกจริงนะครับ มาดูต่อกันเลยนะครับก็เป็นของซุปเปอร์โทนนะครับ ครับก็ให้เลขมานะครับ1สิงหาคม เด่น6นะครับ2ตัวที่ให้มาก็มี64 67นะครับ64กับ67ครับก็มาดูต่อกันเลยนะครับก็เป็นของ อาจารย์เทพบรรลือนะครับจุดขั้นเทพนะครับก็ให้เลข10ล่างมานะครับงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้ามานะครับ10ล่างก็ให้5มานะครับก็ออก53นะครับหลัก10ล่างครับอันนี้ก็ให้จริงถูกจริงนะครับก็ถูกนะครับ53นะครับ ให้10ล่างนะครับ ครับก็นำเสนอท่านได้รับชมกันไปแล้วนะครับงวดที่ผ่านมานะครับให้จริงถูกจริงนะครับ ครับก็มาดูของงวดนี้กันนะครับงวดประจำวันที่1สิงหาคมนะครับ ครับก็ให้เลข10ล่างมานะครับ10ล่างก็มี1มี2มี3มี4มี5นะครับ ครับ ก็ มาดูต่อกันเลยนะครับก็เป็นของ อาจารย์เทพบรรลือนะครับสูตรท่านเทพนะครับ ครับแต่อันนี้ให้เลขเด่นนะครับเด่นบนเด่นล่างนะครับ เด่นตัวเดียวนะครับ5นะครับ เด่น5ครับก็มาดูต่อกันเลยนะครับก็เป็นของลูกเจ้าพ่อ จุมคำนะครับอาจารย์บอระบือนี่แหละครับ ครับก็ให้เล่มนะครับ1สิงหาคมนะครับ ครับ2ตัวที่ให้มาก็มี6 8 9 7 9 2 5 7 3ตัวนะครับที่ให้มาก็มี2 6 8 6 9 7นะครับ ครับแต่อันนี้ก็ไม่ค่อยได้เข้าเลยครับช่วงหลังๆนี้นะครับ ไม่เข้ามาหลายงวดเลยนะครับ ครับมาดูต่อกันเลยดีกว่านะครับก็เป็นของเลขจากใบหลังเรียงเบอร์อีกนะครับ ครับของอาจารย์ปู่ฤาษีตาไฟนะครับของงวดที่ผ่านมาก็ให้มานะครับ68นะครับก็ออกข้างบนนะครับ86นะครับ ครับอันนี้ก็ให้จริงถูกจริงนะครับแต่ก็ไม่ได้ลงไว้ให้นะครับ ครับก็มาดูของงวดนี้กันนะครับ1สิงหาคมนะครับ ก็ให้เลขมานะครับ เด่น4นะครับ2ตัวที่ให้มาก็มี4 6 4 9 4 0นะครับ ครับ ก็ อันนี้ก็เป็นเลขบัญชีนะครับของแอดเองนะครับก็เพื่อจะสนับสนุนช่องนะครับ ครับก็ยิ่งให้มากก็ยิ่งได้มากนะครับน้ำใจยิ่งให้ก็ยิ่งได้นะครับ ครับ ก็เราก็จะอยู่ได้กันไปนานๆนะครับจะได้มีกำลังใจหาข้อมูลและแนวทางดีๆมาให้ท่านได้รับชมกันนะครับ ครับก็ ขอขอบคุณนะครับทุกอาจารย์ทุกแนวทางนะครับที่มอบข้อมูลดีๆนะครับมาให้ทางช่องศรเทพหวยแม่นๆนะครับ ครับแล้วก็ขอขอบคุณนะครับท่านที่ โอนมาให้นะครับและก็ท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านเลยนะครับก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ